สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง คนที่จะมาเป็นตัวแทนของเรา เราควรจะเลือกยังไง
อันดับแรกคือการเป็นคนดี มีศีลธรรม ซื่อสัตย์ และมีผลงานที่สร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น เพราะคุณค่าที่แท้จริง เริ่มจากการเป็นคนดี
ว่าผมจะขอแนะนำให้รู้จักกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตต่อสู้จากการบวชเรียนจนได้เป็นด็อกเตอร์เป็นสสเป็นอะไรหลายอย่าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือท่านเป็นคนดี
ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยนะเรื่องคือปัญหา ตรงสี่แยกตรงนี้ก็เป็นสี่แยกเดิมอยู่แล้วล่ะก็เป็นถนนเลนเดียว พอมาสร้างถนนใหม่เป็นสี่เลนเกิดปัญหาหนึ่งชาวบ้านข้ามไปข้ามมา รถไปไม่ได้นอกจากเดินสอง หมู่บ้านสองฝั่งถนนเป็นสองหมู่ทั้งนี้เป็นหมู่หนึ่งแต่ที่เมนเผาศพไปใช้ที่เดียวคือตรงนี้ที่หมู่แปด นั้นปัญหาเลยเกิดขึ้น โดย เวลาโดยเฉพาะเวลาเอาศพไปเผานี่แหละเวลาทำฌาปนกิจศพเนี่ยพี่น้องเดินไปมาเดินได้แต่ว่ารถข้ามไม่ได้เพราะจากสี่แยกเดิมพอตัดถนนสี่เลน ไม่มีสี่แยก ไปยูเทิร์นที่เดียว ปัญหาเลยเกิดขึ้นถึงชาวบ้านก็มาร้องที่ผมตอนเป็นสสประมาณปีหกสี่ หกสี่ หกห้าประมาณนั้นน่ะผมเลยต้องตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมต้องขอบคุณท่านนะผมบอกว่าชาวบ้านผมเนี่ยบ้านตองโขบทั้งสามหมู่เดือดร้อนบ้านตองโขบคือตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณอยู่อยู่ด้วยกันตองโขบกับโคกศรีนี่อยู่ติดกันเพราะนั้นผมก็เลยตั้งกระทู้ถามว่ารัฐมนตรีจะทำยังไงชาวบ้านเดือดร้อนก็ท่านเมตตานะจัดงบประมาณให้เลยผมจำได้ประมาณสิบ สิบสองล้านทำให้ให้เสร็จเดือนสองสามเดือนจบตรงนี้เลยได้ เกิดสี่แยกไฟแดงเหมือนเดิมชาวบ้านลดปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนอย่างยิ่งเลยมีเป็นปัญหาชาวบ้านเขาจำได้ตลอดว่าถ้าไม่มีสสนิยมเวชกามาวันนั้นเขาบอกไม่มีสี่แยกวันนี้โดยเฉพาะตำบลอำเภอโคกศรีสุพรรณนอกจากนี้ถนนหนทางสะพานข้ามไปสะพานตรงนั้นผมก็ มันข้ามข้ามเขตไปที่เตางอยนะอีกอีกโซนหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ย ก็ผมก็เป็นคนที่ต้อง พูดมากในสภาหน่อยถามกระทู้บ้างหารือบ้างสุดท้ายมาทางรัฐบาลยุคนั้นก็จัดสรรงบประมาณให้มาสร้าง สะพานข้ามลำน้ำพุงส่วนนี้ส่วนใกล้ๆนี่ ถนนอีกหลายสิบเดือนที่จะพาท่านไปดูไม่มีมีโอกาสซึ่งตอนหลังไม่ได้เป็นสสแล้วตอนเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีผมก็ติดตามจากรัฐบาลท่านที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาเหมือนกันเรื่องไฟแดงซึ่งอยู่ในนี้แหละเขตอำเภอโคกศรีสุพรรณใกล้ๆล่ะอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้พูดถึงอำเภออื่น
แดงอะค่ะ
เดือดร้อนครับเพราะว่าบ้านมันไม่มีมันไปกลับยากไปแต่ก่อนมันแต่ก่อนเป็นทางสองเลนบ้านตรงขบนี่มันก็ข้ามไปข้ามมาได้แต่ถนนเป็นสี่เลนแต่เขาไม่ทำไฟแดงให้มันลำบากเวลาไปมาหาสู่กันนะครับเวลามีศพจากบ้านหมู่หนึ่งไปเผาหมู่แปดมันก็เลยไปยูเทิร์นโรงพยาบาลมันไกลเป็นสองกิโลครับแต่เดือดร้อนจริงๆแต่ก่อนมันเป็นทางสองเลนมันก็ข้ามไปข้ามมาได้แต่เป็นสี่เลนมันไม่มียูเทิร์นขอยังไงก็ไม่ได้ครับไปขอที่เดือดชาวบ้านเดือดร้อนสามหมู่บ้านเนี่ยข้ามไปข้ามมา มันเดือดร้อนจริงๆครับ
แล้วเราชาวบ้านเราไปทำยังไงคะ
ชาวบ้าน
สี่แยกนี้มา
เอาไปลง
ไปร้องไปร้องขอครับ
ขอกับใครคะ
ขอกับท่านสสนิยมแต่ก่อนแต่ก่อนท่านเป็นสส
ท่านท่านนิยมนิยมเวชกรรมมาจ้ะ ค่ะท่านบอกว่าไม่มีงบ
เออ ไม่มีงบมา
ท่านก็เลยทำเรื่องของท่านเองนะคะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนก็ไปหาท่านท่านก็เป็นใจดี เออท่านก็
ขอบคุณมากค่ะที่ได้เออจ้ะ
เออ ถ้าไม่ได้มันก็ลำบาก
อำนวยความสะดวกสบายให้จ้ะ
หลังจากที่ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นไหมคะตรงนี้
เพิ่มเพิ่มขึ้นมากค่ะ
สบายมากเออสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเออ
ขอบคุณมากค่ะจ้ะ ขอบคุณสสมากค่ะ
เออชาวบ้านก็อยากคุณขอบคุณท่าน
จ้ะ
ไปมาหาสู่กันก็สบาย คนแก่คนเฒ่าข้ามไปข้ามมาก็สบายไม่ได้ไปยูเทิร์นครับถ้าไปยูเทิร์นมันลำบากคนแก่คนเฒ่าขี่จักรยานอย่างนู้นอย่างนี้เออมันไปไกลเป็นสองกิโลกว่าจะไปหามาหาสู่กันได้ทุกวันนี้ข้ามมามันมีไฟแดงแล้วสบายท่านมาอำนวยความสะดวกให้ก็ขออยากขอบคุณท่านครับ
สะพานเชื่อมระหว่างตำบลตองโขบ กับตำบลโนนหอม เชื่อมระหว่างอำเภอเมืองบ้านสุดท้ายบ้านตองโขบนี่กับอำเภอเมืองคือบ้านโนนหอมไผ่ล้อมเพราะฉะนั้นสะพานมีประโยชน์ในการนอกจากการเชื่อมต่อสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านระหว่างตำบลแล้ว ยังเป็นชาวไร่ชาวนาสองสองฝั่งของลำน้ำพุงเนี่ยตรงนี้เดิมทีเดียวเวลาข้ามไปก็มันต้องใช้เรือ แต่ว่าสะพานตรงนี้พอมีสะพานนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีห้าสี่ตอนนั้นผมเป็นสสอยู่ ก็ของบประมาณ ตั้งกระทู้ถามแจ้งความเดือดร้อนให้รัฐบาลทราบ ก็ไม่มีอยู่ในงบเหมือนกันก็เขาเขาเห็นว่ามาดูแล้วมันเป็นความเดือดร้อนก็ทำสะพานข้าม ใช้ในการสัญจรไปมาชาวไร่ชาวนาที่สำคัญคือพี่น้องประชาชน แถวนี้ก็เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเกษตรกรก็ยากจน ข้ามไปมาในการทำนาเพราะอยู่สองฝั่งเป็นนาของคนทั้งสองฝั่งก็ใช้เรือแต่เก่า ก็เมื่อสร้างสะพานตรงนี้ให้ ก็ได้สะดวกสบายขึ้น ชาวบ้านจึงเป็นชาวไร่ชาวนาก็ดีขึ้นก็ก็ตอนผมเป็นสสก็นี่แหละคือก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้อง มันถึงเกิดสะพานตรงนี้ขึ้น
ต่อไปคุณนิยมเวชกามา
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนิยมเวชกามาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับวันนี้ผมมาทวงสัญญารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สองแสน รูปทั้งประเทศทั้งธรรมยุตและมหานิกาย รูปละหกสิบบาทต่อวันเป็นเวลาเก้าสิบวันเป็นเงินรูปละ ห้าพันสี่ร้อย บาท เมื่อเก้าเดือนที่แล้วอดีตรัฐมนตรีเทวัญ ลิปตพัลลภมาแถลงณสภาแห่งนี้ว่า จะจ่ายเงินดังกล่าวต่อมาท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่อนุชานาคไสยก็มายืนยันว่ากระทรวงการคลังอนุมัติแล้ววันนี้ทราบว่าคณะกรรมการไก่กองงบประมาณโควิด สิบเก้า พิจารณาจากเงินกู้ สี่แสนล้านตีตกไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่เข้าเกณฑ์เพราะเป็นงบฟื้นฟูจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ท่านประธานพระท่านไม่รู้จักหรอกท่านประธานครับเพราะคุณคิดเอาเอง ที่เอาไปแจกคนเที่ยวคนละ สามพัน บาททำได้ ครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาท่านประธาน พระท่านให้ความร่วมมือแก่รัฐบาลนี่ดีมากครับไม่ออกบิณฑบาตปิดวัดฉันบะหมี่เป็นเดือนแล้วทำไมวันนี้จึงเป็นอย่างนี้ท่านประธานครับ อันสุดท้าย อ่างเก็บน้ำห้วยหนองแดงบ้านหนองผือสี่หมู่ตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้วสกลนครและบ้านหนองผือน้อยตำบลนาโพอำเภอกุสุมาน ซี่กระทรวงทรัพยากรขุดให้เมื่อปีห้าแปด ตอนนี้แห้งขอดตื้นเขินฝากรัฐมนตรีท่านสราวุฒิศิลปอาชากลับไปดูแลด้วยขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับต่อไป คุณนิยมเวชกามา
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนิยมเวชกามาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับขอนำความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามประเด็นหนึ่งขอขยายเขตไฟฟ้าจากเส้นทางบ้านหนองบัวไปสามแยกถนนบ้านบึงทวายดงหลวงตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยสกลนครสองไฟฟ้าขยายไฟฟ้าเส้นทางวัดป่าหนองบัวบ้านนางอยไปวัดถ้ำผาจำจัน ตำบลเต่างอยสกลนครสามขยายเขตออกจากบ้านโคกสะอาดหมู่สี่ตำบลอุ่มจานกุสุมานออกไปสามเส้นทางประเด็นที่สองขอขยายถนนจากบ้านบึงทวายตำบลบึงทวายเต่างอยไปโรงเรียนบ้านหนองบึงทวาย บ้านหนองสลาย ระยะจากสี่เมตรเป็นหกเมตร อุบัติเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ขอให้ทำถนนจากบ้านนางอยไปวัดถ้ำผาจันทร์ตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยสกลนครระยะทางห้ากิโลเมตรกนันประธานวิสาฝากขอมาครับสามให้ขอให้ชลประทานน้ำอูนปล่อยน้ำจากเขื่อนลำน้ำอูนซึ่งผ่านหลายอำเภอตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วแห้งขอดจาก ตำบลอุ่มจานของอำเภอกุสุมานและอีกหลายอำเภอในตำบลหนองลาดอำเภอเมืองไปถึงอำเภอนาว่าชาวบ้านทำนาปังข้าวจะล้มตายหมดแล้วและขออันสุดท้ายขอให้ขุดลอกลำห้วยหนองบัว หมู่สี่ตำบลนางอย บ้านนางอยตำบลนางอย ที่เก็บกักน้ำเก้าสิบเจ็ดไร่หากขุดลอกแล้วจะเป็นประโยชน์แก่หมู่บ้าน ทั้งตำบล
ครับ
ฝากคนดีที่มีผลงานดรนิยมเวชกามาเบอร์หกเขต สองพรรคโอกาสใหม่ ไว้ด้วยนะครับ
นโยบายเร่งด่วนพอท้องปุ๊บช่วยเหลือปั๊บดูแลไปจนถึงวัยเข้าเรียนฟรีเพราะตอนนี้คนเกิดน้อยมากแบบนี้ชอบใจไหมครับ
เราจะเลือกมหานิยมเบอร์หกเขตสองพรรคโอกาสใหม่เพราะช่วยเหลือคนตั้งท้องทันทีจนถึงวัยเรียนค่ะ
เย้เย้เย้ เชิญชวนเลือกดรนิยมเบอร์หกเขตสองพวกเราจะได้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีไปบอกพ่อแม่ด้วยนะคะ
พักหนี้ไว้สามปีงดดอกเบี้ยห้ามาทวงหนี้แบบนี้เลือกดรนิยมเบอร์หกเขตสองสกลนครเด้อ
นักศึกษาที่กู่กายสองขอเชิญชวนเลือกดรนิยมเบอร์หกเขตสองสกลนครนะครับเพราะมีนโยบายปลดหนี้กายสองเพื่อให้คนรุ่นใหม่ตั้งตัวได้โปรดช่วยกันด้วยนะครับ
เย้ โอกาสใหม่ใช้ไฟไม่ถึงห้าร้อยบาทฟรีนะครับงั้นพวกเราเขตสองสกลนครเลือกเบอร์หกเลือกดรนิยมเวชกามานะครับ
พรรคโอกาสใหม่มีนโยบายให้ผู้ประกันสังคมกู้ฉุกเฉินได้ทันที ห้าหมื่น บาทเขตสองสกลนครเลือกดรนิยมเวชกามาเบอร์หกนะครับเย้เย้
พรรคโอกาสใหม่สนับสนุนกองทัพไทยให้เข้มแข็งทันสมัยเขตสองสกลนครโปรดเลือกดรนิยมเวชกามาเบอร์หก
ทุกวันนี้หาคนที่ถือศีลยากมากมหานิยมเวชกามาเบอร์หกเขตสองก็พอใช้ได้ เพราะท่านไม่มีประวัติในการโกงชาติบ้านเมืองไร้มลทิน
ศีลธรรมนำทางให้โลกสว่างไสวอย่าคิดเอาแต่ได้ โกงกินปล้นประชาชน ได้เป็นผู้แทนมีบารมีมากล้นต้องคิดช่วยผู้คนช่วยประชาชนให้กินอยู่ดี อย่าคิดแต่โกงอย่าคิดแต่ร่ำแต่รวยเพราะไม่ได้เอาไปด้วย เวลาท่านตายเป็นผี ตั้งมั่นศีลธรรมดำรงอยู่ด้วยความดีถึงแม้จะตายเป็นผีก็ยังจะมีคนบูชา คิดให้ดีๆเมื่อตอนไม่เป็นผู้แทนกราบไหว้ไปทั่วทุกแดน ไหว้จนกระทั่งหมูหมา พอเป็นผู้แทนทำตัวดังเทวดาเห็นประชาชนเป็นหมาน่าระอาจริงๆผู้แทน จึงขอวิงวอนเพื่อนพี่น้องทางแผ่นดินอย่าให้พวกโกงพวกกินพวกขายแผ่นดินให้พวกต่างแดน สีส้มสีแดงสีเทาอย่าเป็นผู้แทนแล้วคนไทยจะสุขแสนจะได้ผู้แทนคนที่ดี